ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับ วันนี้จะนำท่านผู้ชมมาดูมาชมเกี่ยวกับพระปิดตาหลวงพ่อแก้วกันนะครับ ที่เห็นอยู่นี้คือพระปิดตาหลวงพ่อแก้ว วัดเครือวัลย์ ตำบลมะขามหย่องอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ซึ่งก็ได้ถ่ายวิดีโอนี้ไว้นะครับ ช่วงที่ลูกค้ามาตัดผมเสร็จ ที่ร้านตัดผมจิ๊บแฮร์คัตตัดผมชายนะครับ ลูกค้าที่มาตัดผมก็มียศถึงรองสารวัตรทีเดียวนะครับ ซึ่ง นำมาถ่ายทอดให้กับท่านผู้ชม ดูนะครับ ก็มี3เหรียญด้วยกันนะครับ ตามที่ทราบมาหลวงพ่อแก้วจะมีอยู่3พิมพ์ด้วยกัน คือพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางแล้วก็ พิมพ์เล็กนั่นเองนะครับ
นี่เป็นปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ครับชลบุรีครับ ครับเป็น แนว เมตตามหานิยมครับ
ตัวนี้นะ
ครับ อันนี้หลังจะเป็นแหนบครับ
ครับ ทีนี้เราก็มาดูด้านหลังก่อนเนาะ
อันนี้ด้านหลังครับ
ตอนนี้ด้านหลังเนาะ
ครับนี่ด้านหน้าครับ พระปิดตา
หลวงพ่อแก้วพระปิดตาวัดเครือวัลย์นะครับ
ชลบุรีครับ
ชลบุรีราคาหลักล้านนะครับท่านผู้ชมหลักล้าน นะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบ พระนะครับมาดูได้นะครับ นี่ก็หลวงพ่อแก้วเหมือนกันนะครับ วัดเครือวัลย์เหมือนกันเนาะ
ครับพระแก้ววัดเครือวัลย์ครับ
จังหวัดชลบุรีนะครับ
ชลบุรีครับ
โอ้เป็นเมตตามหานิยมเนาะ
ครับ
ทำมาค้าขาย
เมตตามหานิยม
ทำมาค้าขาย
ครับรับราชการครับให้นาย รักนายเมตตา
ครับ
ให้ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เมตตา
ครับ ครับเรามาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้ดูครับนี่กันด้านหลังครับ เมตตามหานิยมครับ นะครับนายรักนายหลงนะครับ อย่างน้อยๆก็ทำงานนะครับเจริญก้าวหน้าเนาะ
ครับ
มั่นคง โอเค ครับนี่ก็เป็นหลวงพ่อแก้วเหมือนกันนะครับ พระแก้ว รุ่นเมตตามหานิยมนะครับ เห็นไหมครับ นี่กับท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ หาดูหาชมได้ยากครับเป็นบุญตานะครับ ได้มาเจอถือว่าเป็นบุญวาสนานะครับ เป็น กัลยาณมิตรที่ดีต่อกันได้ชมนะครับ เราเกิดมาในเมืองพระเนาะศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติเราก็ต้องมีพระ เขาเรียกว่าพระคุ้มครองนะ พระคุ้มครองเทวดาปกป้องนะครับบุญพระรักษานะบุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับ ครับพิมพ์ใหญ่ก็คือเรียกว่าพิมพ์นิยมนะครับ เป็นที่ทราบมานะครับแต่ละพิมพ์นะครับจะเช่าไม่เหมือนกันนะครับ มีราคาเป็นหลักแสนหลักล้านทีเดียวนะครับ แต่เราก็หาดูหาชมนะครับ แต่ยากก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาแล้วนะครับที่ได้ดูได้ชมนะครับ หากว่าท่านที่ชื่นชอบก็สามารถที่จะไปดู ติดตามศึกษาหาความรู้ได้ครับจากช่องอื่นๆได้นะครับเขาก็จะแนะนำนะครับ อันนี้คือเป็นคลิปแรกนะครับที่ศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนำมา ถ่ายวิดีโอให้กับท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะครับ โอ้กุศลผลบุญหนุนนำพาให้เรามาชมพระปิดตาหลวงพ่อแก้ว นับเป็นบุญวาสนานำพาแล้ว คงคลาดแคล้วชื่นชมนิยมเอ่ย บุญรักษาพระคุ้มครองเทวดาปกป้อง ขอจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ